โอ้มาไวครับไม่มีเสียงประกาศเลยนะครับ ฮิตาชิ4522นะครับทำด่วนพิเศษที่31นะครับ อ๋อไม่มีเสียงประกาศนะครับเลยไม่รู้ว่าขบวนรถเข้าเลยนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีราชบุรีที่นี่สถานีราชบุรี
เข้า 17 นาฬิกาพอดีเลยนะครับ
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำขึ้นและลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่1เป็นขบวนรถด่วนพิเศษ ทักษิณารักษ์ขบวนที่31รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ครับ
วันนี้ก็ล่าช้าไม่กี่นาทีนะครับ ถ้าจำเวลาไม่ผิดน่าจะประมาณสัก10 กว่านาทีนะครับ พอมาเร็วนะครับวันนี้ครับ
ขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารักษ์ขบวนที่31เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปครับ
โอ้โหก๋วยเตี๋ยวขายดีนะครับ โอ้หมดเลยนะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับ2 ถาดนะครับ เดี๋ยวไปรีบกับ254ที่บ้านครูบัวนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ